การที่เรามาทำเกษตรตรงนี้นะคะ เราเริ่มประมาณตอนอายุ 49 ตอนที่เรายังทำงานอยู่ เราก็ปลูกไม้พวกไม้ยืนต้นพวกกล้วย ตรงนี้ก่อน เพราะว่าเรายังไม่ได้ออก เราต้องปลูกพวกนี้ไว้ก่อน เพราะว่ากล้วยนี่ก็ 8 เดือนมันถึงจะออกเครือ แล้วพอออกเครืออีก 3 เดือนเราถึงจะตัดได้นั่นก็ปีกว่าละพอถึง 50 เราก็ออกมาเพื่อจะดูแลพ่อแม่และลูกเรียนจบไปแล้ว เราต้องเคลียร์ภาระหนี้สินเราให้หมด เราถึงจะออกจากงานได้ทำตรงนี้ได้โดยที่เราไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกังวลอะไร ก็ แรกๆเราก็ขายไม่เยอะเท่าไหร่ ก็จะมีพวกขายพวกกล้วย พวก มะเขือ พวกพริกกะเพราอะไรพวกนี้ ไม้ที่มันเก็บได้เร็วๆ เราก็จะขายหน้าบ้านตั้งโต๊ะขายเหลือจากที่เรากินแล้วน่ะเราก็เอาไปขายเพราะเราทำแล้วมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ การที่เรามาทำไร่นาสวนผสมเนี่ยมันดีตรงที่ว่าเรามีรายได้ตลอดทั้งปี มีของที่เราทำเองเราใช้เองกินเอง ปลอดภัยกับตัวเราด้วย แล้วก็ปลอดภัยกับชุมชนด้วยใครที่มาซื้อของเราก็จะติดใจก็จะกลับมาซื้ออีก ตรงนี้เราภูมิใจเมื่อปีที่แล้วเราก็ได้เป็นเกษตรกรดีเด่นแต่ได้ลำดับ2ตรงนี้ก็ยิ่งทำให้คนรู้จักเรามากขึ้น มันเป็นการการันตีในสินค้าของเราว่าของเราดีจริง เศรษฐกิจพอเพียงที่เรามาใช้ก็คือ เราก็คือว่าเหลือกินเหลือใช้เราก็เอาไปขาย เราต้องใช้ในครอบครัวเราก่อนในครัวเรือนที่เรากินอยู่ในนี้แหละ เสร็จจากนั้นเราก็เอาไปขายมันก็พออยู่ได้ก็คือ ได้ค่าน้ำค่าไฟแล้วก็จะเหลือเป็นเก็บบ้างเล็กๆน้อยๆ ช่องทางในการขายของเราก็จะขายหน้าร้านแล้วก็จะมีพวกที่แบบลูกค้าประจำก็จะโทรมาว่าวันนี้จะเอาอะไรบ้างเขาคือเขาเคยสั่งประจำเนี่ยมีไข่มี ผักพวกนี้เขาจะเอาอะไรเขาจะโทรมาถามเราตอนเช้าว่าเรามีอะไรขายบ้างเขาก็จะสั่งแล้วก็ไปส่งโดยมากใกล้ๆไม่ได้ไปไกลแต่ช่วงที่ มะม่วงเยอะๆหรือกล้วยเยอะๆเราก็จะไปขายตรงแฟคทอรี่แลนด์เป็นนิคมอุตสาหกรรมเล็กๆอ่ะที่เลยเราไปประมาณ10 กว่าโลเราไปตั้งขายที่นั่นหลังจากที่ทำในสวนนี้เสร็จแล้วเราก็จะเอาสินค้าแปรรูปไปด้วยแล้วก็พวกมะม่วงกล้วย ช่วงนี้ถ้ามันเยอะ ในที่เราทำเกษตรทั้งหมดนี่มีทั้งหมด25ไร่ เราก็จะแบ่งเป็นนา15ไร่แล้วก็เป็นสวนเนี่ย10ไร่เราก็จะแบ่งเป็น ไม้ยืนต้นไม้ใช้สอยไม้ใช้สอยก็จะไว้ท้ายสุดแล้วก็ไม้ยืนต้นแล้วก็เป็นสวนกล้วยสวนไผ่สวนมะม่วงแล้วก็พวกผักที่แบบว่า เก็บใบขายเก็บต้นขายพวกคะน้ากะเพราโหระพาอะไรพวกนี้มะเขือจะไว้ใกล้ๆบ้านตรงนี้แล้วก็แบ่งโซนเป็นสำหรับเลี้ยงไก่ ที่เราเลือกเป็นไร่นาสวนผสมเพราะว่าเราจะมีรายได้ทั้งปีรายได้ที่เราได้นะคะคือจะได้ไม้ระยะสั้นพวกผักพวกนี้ประมาณเดือนกว่าๆที่เราเก็บขายทุกวันเนี่ยที่ขายอยู่หน้าบ้านจะได้วันประมาณ300ถึง500ก็เอาไว้ใช้จ่ายภายในครัวเรือนส่วนพวกไม้ผลไม้ผลพวกนี้ก็จะได้ทั้งปีนั่นแหละก็คือเอามาขายรวมๆกันไปมันก็จะมีพวกไม้เศรษฐกิจคือไม้ป่าก็จะไว้ให้ลูกหลานตรงนั้นมันข้างหน้า แล้วก็มีนาข้าวก็คือได้ปีละ2หนตรงนี้ก็เป็นเงินออมของเราที่หักค่าใช้จ่ายแล้วก็เหลือเก็บ เราเป็นอกม.เราก็จะแนะนำด้วยว่าไม่ให้เขาเผาอ่ะเพราะว่าเผาอ่ะมันเป็นมลภาวะแล้วก็ดินมันก็จะทำให้ดินไม่ดีส่วนเราหมักเนี่ยแล้วก็ตีแล้วก็หมักทิ้งไว้หน่อยให้รักษาสภาพดินให้มันดีอ่ะ การปลูกผักของเรานะคะจะมีปลูกผักยกแคร่ปลูกผักในกระถางปลูกผักในโรงเรือนอันนี้มันก็คือความสะดวกของการทำงานของเราที่เรายกแคร่ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเราถอนหญ้าหรืออะไรเนี่ยมันสะดวกในการที่จะทำงาน เราปลูกผักในกระถางปลูกไอ้เนี่ยพวกมะเขือพวกอะไรเงี้ยมันดูแลง่ายเพราะว่าตอนเนี้ย คนเรามีจำกัด เราก็ต้องใช้วิธีอะไรที่มันง่ายๆแล้วปลูกในกระถางมันก็ดูแลง่าย แมลงหญ้าพวกนี้มันดูแลง่าย แล้วพวกนี้เป็นผักพวกนี้มันปลูกในโรงเรือนไม่ได้ มันไม่มีแมลงช่วยผสมเกสรให้มัน นี่มะเขืออันนี้ก็เก็บได้ละ นี่คือผักในโรงเรือนที่เราปลูกหลายๆอย่างอันนี้เป็นแปลงคะน้าอันนี้ผักกาดขาวที่มันหมดไปแล้วเราก็ถอนไปแล้วพอถอนเสร็จแล้วอันนี้หมดอันนี้ก็จะต่อ แล้วอันนี้ก็เริ่มปลูกใหม่แล้วมันก็จะไล่กันไปเรื่อยๆมันก็วนไปเรื่อยๆนี่เราดูแลมันก็จะง่ายมันอยู่ในแปลงเนี้ยพวกหญ้าที่มันขึ้นเนี่ยเราถอนต้นเล็กๆอย่างเงี้ยพอเราถอนเสร็จแล้วมันยังไม่ได้ออกดอกอ่ะมันก็จะถอนแล้วมันก็จะหมดไปมันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มันจะไม่เยอะถ้าเกิดว่าถ้ามันออกดอกเมื่อไหร่แล้วดอกมันร่วงลงไปอ่ะมันจะเยอะมันจะเต็มแปลงนี่เราก็เนี่ยจะทยอยถอนไปเรื่อยๆถอนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะหมดมันก็จะไม่ขึ้น ผักของเราเนี่ยจะไม่ได้ใช้สารเคมีเราจะใช้พวกปุ๋ยหมักที่เราทำของเราเองมีน้ำเต้าข้าวบ้างแล้วที่หมักมีขี้ไก่มีอะไรพวกนี้มีอะไรที่ในสวนเราอ่ะเราก็จะเอามาใช้ ในสวนเราจะไม่ใช้สารเคมีจะใช้สารพวกสารชีวพันธุ์ที่เราใช้ประจำก็จะมีพวกไตรโคเดอร์มา ที่เกษตรเป็นคนเอามาให้ไตรโคเดอร์มาถ้าเกิดว่ามันพบพวกแมลงพวกเชื้อราก็จะใช้พวก BT แล้วก็บิวเรียแล้วก็จะมีพวกแตนเบียนพวกนี้ที่จะใช้ในสวนพวกแตนเบียนจะไว้ใช้ในต้นไม้ใหญ่ พวกนี้ค่ะ อันนี้เป็นไก่ที่เราเลี้ยงไว้นะคะมีทั้งหมด17ตัว เราเลี้ยงไว้แล้วก็เป็ดมีประมาณ5ตัว5ตัวตรงนี้คือไก่เนี่ยเราเลี้ยงเพราะว่าเราไว้กินไข่ แล้วมันกินไม่หมดเราก็ถึงเอาไปขาย นะคะเพราะไก่ตัวนี้เราก็จะเปิดเพลงให้เขาฟังเพราะว่าเปิดเพลงให้ฟังเนี่ยเขาจะอารมณ์ดีเขาจะไม่จิกกัน ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ไข่แล้วก็จะเก็บไข่ เดี๋ยวน้ำขี้ไก่เนี่ยที่เราล้างเนี่ยเราล้างทุกวันมันก็จะไหลๆออกมาช่วงที่เราจะทำแปลงเราก็จะเอาสาดขึ้นไปแล้วเราจะเอาไปใช้ช่วงไหนที่เราไม่ได้ทำเราก็จะปล่อยให้มันไหลลงมาในบ่อเนี้ยแล้วใบไม้เราก็กวาดลงไปแล้วก็เอาพอดอหนึ่ง ราดลงไปเลย ให้มันไปหมักเองเวลาเราจะใช้เราก็แหวกแล้วก็เอาข้างล่างขึ้นมาใช้ข้างบนก็ลงไปใหม่เหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นการจัดโซนนะคะตัวกอไผ่เนี่ยเราจัดให้เขาไปอยู่ตรงนี้เพราะว่าใบไผ่มันเยอะ มันไปอยู่ตรงนั้นเราจัดการไม่ไหวมันไปรกกับพืชตัวอื่นเราก็เลยจัดให้กอไผ่เขาไปอยู่สวนนี้ทั้งสวนแล้วพอหน้าฝนเนี่ย หน่อเขาจะเยอะเราก็จะไปแปรรูปไม้ผลในสวนนี่ก็จะมีมะม่วงมีกล้วยมีละมุด แล้วก็มีฝรั่ง แล้วก็มีแก้วมังกร มีเยอะมะม่วงก็มีหลายพันธุ์อ่ะเราจะมีพันธุ์ที่แบบว่ามันออกปีนึงออกครั้งนึงมีเขียวเสวย พวก แก้วขมิ้น แต่พวกน้ำดอกไม้โชคอนันต์นี่มันออกทั้งปีเราจะปลูกพวกน้ำดอกไม้กับโชคอนันต์จะเยอะหน่อย เราเอาไปแปรรูปได้เราขายได้ทั้งปีด้วยเพราะมันออกทั้งปี อันนี้คือ จอกแหนที่มันอยู่ในบ่อเราเนี่ยค่ะเราก็จะตักขึ้นมาโปะโคนต้นไม้เพื่อรักษาความชื้นของต้นไม้ ช่วงหน้าร้อนแล้วก็พอมันแห้งแล้วมันก็จะกลายเป็นปุ๋ย คือในสวนเราเนี่ยจะทำแบบกิจกรรมง่ายๆคือจะให้เกื้อกูลกันโดยที่ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากเพราะเราทำคนเดียว คือทุกอย่างต้องง่าย คืออย่างเลี้ยงไก่เนี่ยเราก็จะล้างให้น้ำขี้ไก่ออกมาแล้วก็ตากให้มันแห้งแล้วก็เอาไปใส่ต้นไม้ทำง่ายๆแล้วก็ไข่พวกนี้เราก็จะเอาไว้กินของเราเองแล้วก็พวกมูลสัตว์เราก็ไปใส่ต้นไม้มีอะไรก็ตามนั้นแล้วก็พวกทำพวกปุ๋ยเราก็ทำของเราเอง พวกเศษผักที่เราตัดแต่งหรือผักที่มันโดนแมลงกินเยอะๆที่มันไม่ไหวเราก็ถอนทิ้งเราก็ไปให้พวกเป็ดกับไก่กินแล้วก็ถ้าช่วงไหนที่มันเสียหายเยอะเราก็เอาไปให้ปลาในบ่อไม่มีแล้วมั้ง ไปตรงนู้น ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ของ เด็กแล้วก็คนในชุมชนที่จะมาดูเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงว่าทำแล้วมันได้อะไรมันได้จริงไหมแล้วเขาได้กินอาหารที่มันปลอดภัยจริงๆปลอดสารเคมี 100% ตรงนี้รู้สึกภูมิใจในอาชีพเกษตรกรของเราเนี้ยเพราะเราทำมาตรงนี้เราทำผักที่ปลอดภัยเรากินเองใช้เองแล้วขายในชุมชนทุกคนก็จะมาบอกว่าผักเราดีผักเราอร่อยผักเราสะอาดผลไม้เราอร่อยหวานกรอบสดเราก็จะภูมิใจตรงนี้แล้วก็มันเป็นความสุขของเราที่เราได้อยู่บ้านอยู่กับครอบครัวได้ดูแลพ่อแม่แต่ตอนนี้พ่อแม่เสียแล้วก็มาดูแลน้องต่อที่พิการเส้นเลือดสมองตีบเราได้ดูแลตรงนั้นแล้วเราก็ดูแลบ้าน